ไอ้ตุ๊กตา
ทำอะไรน่ะ แบกอะไรมา
ตอนเนี้ยย่าลอยเขาจะเอาครกไปตำพริกแกงกันเดี๋ยวเราก็ตำเสร็จแล้วมาคืนเขา
เอ๊จะมาหาแม่เฉย
ตัวละสี่ร้อยนุ่นที่พี่โมซื้อมาลูก
ตัวอะไร
ไอ้ตุ๊กตา
เฮ้ย <laughs> บนภูเขาทุกคนไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวเราลองซูมเข้าไป
เอาเดี๋ยวตีไข่เจียวของเองกับของพ่อเองอะแม่ไม่กินไข่เจียววันนี้แม่ไม่อยาก
อะไรอ่ะ คืออะไรทุกคน มันคืออะไรเมื่อกี้ทุกคน เออว่ะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอ๋อต้นไม้ โอ้บรรยากาศนั้นบนฝนจะตกแล้ว ดิโอ้ย ก้อนหินนะ ก้อนใหญ่ๆเบลอเด้อ วะถุงเท้าใครวะ นี่ นี่ครับหมาผม บักเดียวบักดำดำอยู่ด้านหลังเดียวอยู่ตรงนี้ เนี่ยบักเดียว ว้าว เดี๋ยวเว้ย น้องน่ารักจัด เช่ โคตร ไก่บักโจนนะทุกคน ไก่บักโจนมันปลุกให้ลุกแต่เสา เฮ้อ ไก่บักโจนเนี่ยไก่บักโจนไม่ได้บักโจนจัดเลย ว้าวตามมาทำไม ไก่บักโจนมันปลุก ให้ลุกแต่เสา ลูกกับลูกเด้ ลูกกับลูกเด้ ว้าว ฮะ ทำไมอ่ะ โอเค โอ้ทุกคนบรรยากาศวันนี้มีนกบิน ปิ้ว มีรังนกด้วยทุกคนบนเสาไฟ นูรังนก ธรรมชาติรอบๆบ้านก็ประมาณนี้นี่บ้านผม นี่บ้านผมอยู่นี่ ถ่ายในมุมสูงมั่ง มีอะไรเปล่าวะ น้องกิ้งกือ ซีดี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  น้องซีดีซีดีซีดี ไม่ได้ออกกล้องมานาน หลายๆวัน แก้วมังกร ยังไม่โต กินบ่ได้ มีดอกไม้แล้วหลายอันเลย ด้านบนต้นอะไรไม่รู้ นี่หน้าบ้านหน้าบ้านเป็นพื้นหิน นี่เขาเรียกว่าดอกอะไรทุกคนในดอกอะไรคอมเมนต์บอกผมด้วย คือดอกอะไรครับทุกคน นี่ดอกอะไร ดูต้นดิ ดอกอะไรวะ เรียบร้อยดอกเละ ตรงนี้มันเคยมีต้นไม้นะครับบ้านผม ตรงนี้ก็เคยอะ กกไม่รู้ว่ากกไม้หายไปไหนนี่ยังอยู่ แต่ว่าทุกคนจะมองไม่เห็นไม้แล้วเนี่ย แถวๆเนี้ย มีขี้หมาด้วย เออเช็ดเค ฟิวชุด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  โอ้ทุกคนดูดอกดาวเรืองดิมันดูสิ้นหวังมากเลย ดอกดาวเรืองไม่ค่อยได้รดน้ำ <laughs> ดอกอะไรไม่รู้อันเนี้ยคนผมไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไร ดอกปลูกไว้ตั้งรอบบ้านอยู่อยู่มาตั้งแปดเก้าปีไม่รู้ดอก อยู่มาเก้าปีแล้วเนี่ยยังไม่รู้จักดอก ตอนแรกมีดอกนะตรงนี้ดอกสีชมพูอะ ไปไหนไม่รู้ เช็ดแค่โคตรเท่เลยช็อตนี้ <coughs> ไม่มีอะไรมากถ่ายใกล้บักโจนก่อน น่าจะชัดนะ ใกล้บักโจนเหมือนภาพเกมเลย ฝนเหมือนฝนจะตกเฮ้ยผมเจอต้น ดอกรักปะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่รู้ดอกอะไร เจอแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย เมื่อก่อนตัวสะสมของเล่นนะเนี่ยผมนะมีปืนปืนของเล่นอะ ทันกันไหมทุกคน ที่มันยิงแล้วมันจะมีแบบประกายไฟด้านใน เหมือนไฟแช็ก ชมนกชมไม้ชมมงชมหมาชมให้หมด จี้ เดี๋ยว จิตจิจิตดีดีดี ซีดีเอาหนีกล้องเฉยหมากู เป็นไรเนี่ย เป็นไรปะเนี่ย ดำดำ นี่หูแม่งไม่ค่อยดีเนี่ย เอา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 ไอ้นี่หล่อนมะเนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้หนีกูเฉย น้องเดียวน้องเดียว <laughs> อะไรวะเนี่ย เพื่อนบอกยินบอกโคนไปหมดตาย บาคาลง กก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  เวียนหัวจัดอะเซละเริ่มเซ เรามาลองเด็ดดู ใบขี้เหล็ก ขี้เหล็กขี้เหล็ก ใบขี้เหล็ก รู้จักใบขี้เหล็ก นี่ ได้มาเยอะเลยทำอาหารใช่ไหมครับ no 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 ไม่ได้ทำอาหาร ปิวครับ อุ้ย <laughs> จักรยาน
เช้าเดี๋ยวมาทำเจียวไข่นะลูกแล้วก็
เจียวไข่
เออเดี๋ยวเจียวไข่ก็ทอดแค่ของเองกับของพ่อเนี่ยคนละใบ
โอเคโอเค เอทุกคน
แม่ไม่กินแม่จะกินส้มตำเล่นวันนี้แม่กิน
แม่เจียวเลยไหม ดอกเลยไหมตอนเนี้ย
ยังยังเดี๋ยวก่อน
โอเค เออทุกคนผมวันนี้แบบชมนกชมไม้ชมวิวสนุกสนุก นูนหมาหมาข้างบ้านขับจักรยานจัง นั่นน่ะอีตัวนั้นน่ะ ตัวเนี้ยอีตัวเนี้ย ขับจักรยานได้ทั่ว ขับแบบ วิ่งไวอ่ะ นี่เห และนู่นดอกอะไรอะ ดอกอะไรเนี่ย ว้าว อันนี้ต้นต้นไม้ ต้นไม้นะ สูงนะเนี่ย ว้าว เริ่มเริ่มมืดแล้วเริ่มหายใจไม่ค่อยออกน่าจะปล่อยคาร์บอน คาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์อะไรน่ะ นี่ เอ้ย เรามาให้ดูแกนดอก ลูกอีจำปี ทำไมแกนดอกแม่งแบบ แกนดอกหน้าตาเป็นไง <laughs> มีตัวอะไรหรือเปล่า กกกกกกก คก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  เดี๋ยวเอ้ย ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์ โอ้แซม sorry sorry say see sorry sorry เมื่อกี้ปู่นะ ปู่ผมเอง ปู่ผมเองอันนี้บ้านแม่ปู่ บ้านผม บ้านหนูนี่ สามหลังอะติดกันเลย อ้ำ อู้ตรงสะพาน โคตรเลย เดี๋ยวยังวงเวียนอยู่ที่นี่อยู่เลย ไม่ไปไหน เมื่อก่อนชอบไปยังเลย ฝั่งนู้นอะ ไปแย่งข้าวเขาแดก ไอเดียว แย่งข้าวหมา หมาแย่งข้าวหมากันเองเนี่ยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  มองด้วยมองด้วย จิ้ว ขอลาก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ